ลูกค้า วันนี้ผมอยู่ที่บำเหน็จณรงค์นะครับ มาส่ง เป็ดพร้อมไข่ให้พี่แจ็คนะครับ วันนี้มาส่งจำนวน 150 ตัวนะครับ พี่แจ็คครับ อยากให้ยืนยันหน่อยว่าสั่งของกับผมเนี่ย มาส่งจริง ๆนะครับ
ครับผมส่งจริงครับ แล้วก็มีการได้แบบ
ต้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย
แถมฟรีด้วยครับผมใจดีมากเลยแถมฟรีด้วยแล้วก็ให้ตัวผู้มาแบบเป็นตัวอย่างเพื่อจะให้เราเรียนรู้กับ เป็ดตัวผู้ตัวเมียครับผมขอบคุณมากพี่ด้วยครับผม
พี่แจ็คเนี่ย ต้องการที่จะเลี้ยงเป็ดไข่เนี่ย ไปเพื่อขายหรือว่าเพื่อบริโภคในครัวเรือนครับ
ทั้งสองอย่างคือเราเรียนแบบ ลองกินด้วยลองขายด้วยถ้ามันทำรายได้ให้เราดีขึ้นเนี่ยเราทำเป็นแบบเศรษฐกิจ
ครับ
คือที่ถ้าพี่เห็นที่สถานที่ตรงเนี้ยคือที่มันกว้างผมว่าผมจะทำแบบเป็นพันตัวแต่ผมเพิ่งทดลองเป็ด
ครับ ครับ
ตอนแรกผมหาที่เป็ดที่ไหนมาลงแบบว่า100ตัวหรือ200ตัวเนี่ยเขาไม่มาส่งให้แต่พี่เขาส่งให้ดีมากเลยครับผม
ครับ ของเราเนี่ยมีทั้งเป็ดสาวและลูกเป็ดนะครับสามารถจัดส่งได้ตลอด เกือบทุกวันด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าทางอีสานหนาแน่นเพราะว่า ทางอีสานเนี่ยการบริโภคเนื้อเป็ดไข่เป็ดเนี่ยเยอะมากนะครับ สำหรับเป็ดฝูงนี้นะครับ เป็นเป็ด อายุ6เกือบ7 เดือนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีไข่บ้าง แล้วจะปรับสภาพประมาณ1 เดือนหลังจากนั้นก็ ทยอยไข่เยอะขึ้นและเพิ่มขึ้นเป็น หลักร้อยฟองร้อยกว่าฟอง จะ ได้ไข่อยู่ประมาณ 8-90% นะครับ หลังจากนี้ไปก็พี่ก็ปรึกษาเราได้ตลอดนะครับเรื่องเป็ดพร้อมไข่ จำนวนมากกว่านี้เราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าจริงๆสวัสดีครับ